วันนี้อาจจะเห็นวิวแปลกๆ ปกติจะ เป็นสวน ลุงตุ้มมาอยู่ที่ Lita Cafe ซึ่งเป็นร้านกาแฟและก็ร้านอาหารด้วย อยู่ไม่ไกลจากสวนลุงตุ้มครับ สวนลุงตุ้มมาจากทางเนี้ย เนี่ยครับที่ถ่ายไปข้างหน้าเนี้ย ลุงตุ้มขับผ่านอยู่หลายครั้งแล้วล่ะ บ่อยมากนะครับ จะไปโครงการห้าเอ้ยไม่ใช่สิ มาจากโครงการห้าจะไปโครงการเจ็ดก็ผ่านทางนี้ได้ นะครับ จะไปสวนเฮียเล็กสิบสองไร่ก็ผ่านทางนี้ได้ จะไปโครงการสามก็แวะมาตรงนี้หน่อยนึง เคยผ่านมาหลายครั้งแล้วครับ เราไม่เคยแวะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วลุงตุ้มแวะ ทานอาหารที่นี่ เฮ้ย รสชาติมันได้ว่ะ <laughs> บรรยากาศมันได้ด้วย ก็เลยถ่ายให้ดูนะครับสำหรับ ลูกบ้านลุงตุ้มเนี่ย แวะกันมาได้นะครับ ที่ร้านนี้ที่ Lita Cafe เดี๋ยวลุงตุ้มปัก location ให้ แชร์ location ให้ แล้วก็ เดี๋ยว เข้าไปดูข้างในว่า มันมีอะไรบ้างข้างในนะครับ เข้ามาในร้านแล้ว ไม่เหมือนร้านกาแฟ มีเหล้าโชว์เต็มไปหมด ลุงตุ้มเริ่มสนิทกับน้องๆที่นี่ละน่ารัก นะฮะ เจ้าของร้านนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าชื่อ
ชื่อชื่อชื่อน้ำค่ะลิตาคาเฟ่นะคะ
ชื่อน้ำนะ เฮ้ยถ้าเกิดลูกบ้านของลุงตุ้มมาเนี่ยลดเปอร์เซ็นต์ไหม
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ บวกไว้เท่าไหร่ละ
<laughs> บอกว่าร้อยยี่สิบ <laughs> พูดเล่น
ดูดูดูมันทำดูมันทำลุงตุ้มมาจนสนิทแล้วนะครับ ในเนี้ยนะฮะมาก็ได้มาเจอเพื่อนอีก โอ้ย เพื่อนสมัยโรงเรียน แล้วนี่มันโต๊ะตรงนี้ก็เพื่อนสมัยเรียนมัธยมด้วยกันอีกเนี่ยพอดีไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็จะมากันอีก นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเมนูเข้ามาดูว่าเขา รายการอาหารเขามีอะไรบ้างนะฮะลูกบ้านลุงตุ้มเนี่ยมาได้เลย นะเดี๋ยวมาดูเมนูกันนิดนึงว่า ของแต่ละอย่าง เคยมากินแล้วล่ะไม่แพงนะฮะ มุมนี้มันมืดไปหน่อยมาตรงนี้ดีกว่า น้องๆก็น่ารักนะครับ น้องชื่ออะไรนะน้องน้องแพรวน้องแพร น้องแพรวสวยน่ารักเนี่ย <laughs> วันนั้นหลอกกินเบียร์ลุงตุ้มไปเยอะแล้วคืนนะ เนี่ยนะครับเป็นเมนูอาหารก็จะมีข้าวผัดปูมีผัดชาทะเลผัดผักรวมมิตร แต่ละอย่างก็ไม่ได้แพงนะครับก็ที่สำคัญตรงนี้เป็นห้องแอร์แล้วก็มีห้องส่วนตัวด้วยแล้วก็มีคาราโอเกะด้วย เนี่ยเมนูอาหารเขาเนี้ยอย่างเงี้ย อาหารก็หลากหลายนะครับ รู้สึกท้ายๆเนี่ยตุ้มเคยดูแล้วจะเป็นเมนูอาหารฝรั่งนะมีสปาเกตตี้มีเหล้ามีเบียร์ มีไวน์แล้วก็มีพวกน้ำปั่นอะไรประมาณนี้เยอะเลย นะครับว่างแวะมานะครับแล้ว
มีบิงซูด้วยนะคะ
มีมีบิงซูด้วยเหรอ
บิงซูที่ร้านอร่อยค่ะ
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านบอกว่าบิงซูอร่อย
เขาเขา confirm แล้วลูกบ้านลุงตุ้มลด
ลดสิบเปอร์เซ็นต์
รุ่น รุ่นจะใช้สิทธิ์ลูกบ้านไหมลดสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวใช้สิทธิ์ได้เลยไหมคะ
เออใช้เลย
โอเคค่ะ
นะใช้เลย
สามร้อยก่อน
มาแล้วมาเจอกันได้ยังไงวะเมื่อกี้ได้ยินแวบๆว่าเพื่อนอยู่ข้างในใช่ไหมรู้รู้ได้ไง
ก็หนูคุยกันอยู่
อืม อันนี้อันนี้เพื่อนเปียนะครับเพื่อนเปียเพื่อนเรียนสมัยมัธยมกับหลวงตุ้ม นะ
แล้วก็
ไม่คิดว่าจะมาเจอกันนะเนี่ย
เฮ้ยนัดไอ้มนไว้อุ้ยด้วยมันกำลังมา มาลูกบ้านลุงตุ้มมานะมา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 ที่นี่น้องๆน่ารักแล้วก็อาหารอร่อย confirm เลยว่ากินหลายครั้งละก็อร่อย
เอาไปข้างนอกแล้วก็เป็นห้องเรา
ทานอาหารไปสักพักละออกมาเดินข้างนอก นะครับดูบรรยากาศข้างนอกกลางคืนก็มี terrace ข้างบน ไว้นั่งรับลมด้วย นะครับ ด้านหลังก็เป็นห้องคาราโอเกะ ฝั่งนู้นก็เป็นห้องน้ำแล้วก็มีเรือนพักด้วย ลานจอดรถนี่กว้างขวางเลยนะครับจอดรถได้เยอะมากเลยเนี่ย ก็ บรรยากาศดีครับ อยู่ริมท้องนาด้านหน้าเนี่ยเป็นท้องนานะครับถ้าเกิดกลางวันจะเห็น บรรยากาศสวยเลยเดี๋ยวลุงตุ้มบินภาพมุมสูงให้ดูดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวท้ายคลิปเอาภาพมุมสูงขึ้นให้ดูนะครับ มานะครับลูกบ้านของลุงตุ้มที่อยู่ละแวกนี้ Lita Cafe เปิดตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่เช้าลุงตุ้มวันนั้นมาสิบโมงก็มานั่งกินกาแฟเก้าโมงกว่านะฮะมานั่งกินกาแฟก็ ก็เปิดแล้ว เจ้าของร้านใจดีครับดูแลกันอยู่ตรงเนี้ยดู รับแขกแล้วก็พูดจาโอภาปราศัยดีนะครับลุงตุ้มชอบแบบนี้ บรรยากาศดีดีตอนนี้ลมเย็นมากเลย เพื่อนลุงตุ้มนั่งกันอยู่ข้างในนั่นนะ ทานอาหารกันไปเยอะแล้วล่ะอร่อยครับอร่อย confirm เลยว่าอร่อยแล้วราคาไม่แพงนะครับบรรยากาศดี ที่สำคัญมีแอร์ด้วยครับ ลูกบ้านลุงตุ้มมา หรือว่า เอฟ ซี ลุงตุ้มที่ดูอยู่ก็บอกว่าเป็นบ้านลูกบ้านลุงตุ้มแล้วกัน นะครับ แล้วก็ เขามีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลุงตุ้มเจรจาไว้ให้แล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เดี๋ยวลุงตุ้มปักหมุดไปให้นะ